เอานี้แล้วกันเอาเอาตอนที่ผมทัน มีอะไรมันพังไปเชิญเข้ามาให้เราลำบากและซ่อมได้ ซ่อมให้
สบายสบาย ใจก็คงไป
ตั้งแต่เพลงสบายสบาย <laughs> แบบนั้นเลยค่ะแบบนั้นเลย ใช่
สุดยอด
หล่อมากค่ะเดี๋ยวนี้ถึงถึงจะอายุเยอะก็ยังหล่ออยู่ค่ะ
โอ้ยโกโบรินี่เอาง่ายๆว่าคุณแม่เนี่ยตอนจบเนี่ยคุณแม่ไปงานศพมาจำได้ว่าต้องรีบกลับมาบ้านเพื่อจะมาร้องไห้ให้โกโบริ
คือเรดาร์ที่จะนำทางไปยังดาวที่ฮิเดโกะรอเจ้าอยู่
นี่แหละฮะถ้ายื่นไมค์ให้แฟนคลับแทบไม่มีใครไม่พูดถึงโกโบริกันเลยสักคนเดียวนะครับเพราะว่าชื่อนี้บทนี้ที่พี่เบิร์ดแสดงไว้ในละครมันติดตาตรึงใจคุณผู้ชมขนาดที่ว่าอายุละครคู่กรรมถ้าเป็นหนุ่มก็คือ สามสิบสาม ปีแล้วเป็นหนุ่มแล้วนะฮะแต่แฟนคลับก็ยังคงเรียกหาโกโบริกันอยู่เลยนะครับ และพี่เบิร์ดเหมือนรู้ใจคุณผู้ชมฮะเพราะว่าพี่เบิร์ดกลับมาสวมบทโกโบริให้คนดูอีกรอบจริงๆด้วยแต่ว่าเป็นการ up ขึ้นไปอีก step นะครับเป็นนีโอโกโบริภาคต่อคู่กรรมนะฮะเมื่อไปรออังสุมาลินอยู่ที่ไหนทางช้างเผือกนั่นเองครับในบทเป็นการออกตามหาอังสุมาลินหรือว่าฮิเดโกะไปกับเพลงที่ยกมาเพลงดังทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะอยู่คนเดียวเพลงอย่าหลบตากันเสียงกระซิบคนไม่มีแฟนต้องโทษดาวด้วยรักและผูกพันพริบตาเธอคนเดียวเสียดายจับมือกันไว้ไม่แข่งยิ่งแพ้โอ้โหเยอะมากนะฮะโดยมีสามสาวก็คืออิงค์วรันธรซานินิพาพรและก็วีวิโอเลตครับแจมกับ musical ในแบบเบิร์ดเบิร์ดโชว์ด้วยฮะ
ไม่มีทางนี้ ได้เลย ฉันเลยต้องเอ่ยปาก
บอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนาน
โอ้โหบรรยากาศแสงสีเสียงคุณผู้ชมอลังการมากแล้วก็บรรยากาศนี้ในฉากละครเพลงอาจทำให้หลายคนนึกไปถึงอโรคาจอมยากับยาใจด้วยครับในคอนเสิร์ตแบบเบิร์ดเบิร์ดโชว์ครั้งที่เจ็ดได้อีกด้วยเพราะว่าครั้งนั้นเองย้อนกลับไปคุณผู้ชมฮะแสดงกับพี่นัทมีเรียแล้วก็คุณนิโคเทริโอนะครับสลับกันมาเป็นนางเอกแล้วก็คอนเสิร์ตทำการแสดงไปได้ถึงยี่สิบรอบครับกับสถิติคนดู สี่หมื่น คนเมื่อปี สองพัน หรือว่า สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับ แม้อาจจะไม่เท่าปี สองพันแปด ที่มีจำนวนคนดูมากที่สุดที่ หนึ่งแสนสองหมื่น คนเพราะความจุของสถานที่ต่างกันแต่นี่คือสิ่งที่ส่งต่อความประทับใจให้กับแฟนคลับครับจนสลับหน้าที่กันจากเคยพาลูกไปดูพี่เบิร์ดตอนนี้กลายเป็นว่ารุ่นแม่เนี่ยฮะพามาดูแบบพี่เบิร์ดด้วยครับ
จับมือไว้ ไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพลาดไป ทำอะไรดังฝันใฝ่ ถ้าเรา
พี่เบิร์ดตีบทแตกทุกทุกบทบาทที่พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดได้รับเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรนักร้องนักแสดง คือพี่เขาตีบทแตกจริง ๆ เขาเหมาะกับที่จะเป็นพี่เบิร์ดเป็นขวัญใจของทุกคนจริง ๆ สมกับที่ เอ่อทุกคนให้ความรักให้หัวใจพี่เบิร์ดจริง ๆ ค่ะ ไม่งั้นคุณแม่คงไม่มาชมคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดตลอดเวลาคือประทับใจ ไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่ก็จะรักพี่เบิร์ดตลอดไปค่ะ
มาหลายรอบแล้วใช่ไหมแม่
โอ้หลายรอบค่ะหลายรอบค่ะ
มาดูกับลูกตลอด
ใช่ค่ะ
ลูกสาวยังมีอะไรที่เราเออชอบเพลงของพี่เบิร์ดอีกไหมอะจากปีสี่สี่มา
จริงๆ พอเริ่มโตมาพอถัดมาก็จะเป็นสี่ห้าอัลบั้มเอ่อธงชัยชุดรับแขก ก็จะเป็นชุดแฟนจ๋ามาทำไมอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็คืออนุบาลสามเต้นกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ชอบทุกอัลบั้มฟังตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็ที่บ้านมีครบทุกคาสเซ็ตแล้วก็ซีดี ดี วี ดี ทุกคอนเสิร์ตมีทั้งหมดค่ะเป็นคอลเลกชันธงชัยอยู่ที่บ้าน
จริงๆฟังมาตั้งแต่รุ่นบูมเมอแรงครับ แล้วก็ฟังมาเรื่อยๆ ตลอดมาตลอด จนแบบเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเหมือน lifetime soundtrack เหมือนคอนเสิร์ตปีที่แล้วอะไรเงี้ยเหมือนเราก็โตมากับทุก ๆ เพลง จนแบบ ยุคยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเพลงความนิยมมันเปลี่ยนไป แต่พี่เบิร์ดไม่เคยไม่เคยที่จะไม่ทันยุคเลยพี่เบิร์ดจะเปลี่ยนไปตลอด เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีข้อดีของพี่เบิร์ดที่เราจะมาใช้ได้คือ เราต้องรู้จักปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยให้ได้ แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอ
มองถึงจางและควัน กลายจนบางทีไม่อาจรู้
น่ารักนะฮะบางคนจากคุณแม่พาลูกมาตอนนี้ลูกพาคุณแม่มาด้วย แล้วก็กลายเป็นหลายคนมาซ้ำคุณผู้ชมเพราะกลัวพลาดครั้งนี้ ครั้งถัดไปอาจต้องลุ้นนะครับ เพราะว่าด้วยวัยของแฟนคลับ บวกกับวัยของพี่เบิร์ดต้องไม่ลืมนะฮะว่านี่เป็นโชว์ของพี่เบิร์ดที่ในวัยใกล้ หกสิบห้า แล้ว แม้จะดูแข็งแรงเต้นเป๊ะเต้นสนุกเสียงไม่ตกก็ตามนะครับแต่ก็ต้องลุ้นว่าจะมีแบบเบิร์ดเบิร์ดครั้งที่ สิบสาม อีกเมื่อไหร่ด้วย ซึ่งก็มีคำสัญญามาอย่างเหนียวแน่นนะครับว่าหากจัดอีกก็จะมาแน่นอน เพราะว่าเป็นศิลปินที่แฟนคลับรักยกแก๊งเลยนะฮะ อย่างแก๊งนี้คุณผู้ชมฮะมากัน แปด คนน่ารักมากเขาคุยไลน์กันนะครับ นัดกันเดินทางมาพร้อมกัน ห้าถึงหก ชั่วโมงจากจังหวัดกำแพงเพชรมา Impact นะฮะแถมเปย์บัตรแพงสุดด้วย เพื่อที่จะนั่งได้ใกล้ชิดที่สุด ได้ร้องเพลงที่ชอบที่สุด อย่างเพลงสบายๆนะฮะเพลงในอัลบั้มดัง และก็เป็นเพลงที่ทำให้ชื่อของพี่เบิร์ดดังข้ามประเทศด้วยก่อนที่จะ fever สุดๆ เพราะละครคู่กรรมกับอัลบั้มบูมแรงในปีเดียวกันครับ เพลงคู่กัดก็มาจากอัลบั้มนี้เหมือนกันคุณผู้ชมฮะซึ่งเมื่อกลางปีนี้เองก็มีคน search หากันเยอะเลยเป็นกระแสนะครับคู่กัดเนี่ยเพลงไทยหรือว่าเพลงจีนกันแน่ไปถึงขนาดนั้นนะฮะเพราะว่ามีคลิปเด็กจีนทั้งห้องร้องเพลงนะครับคู่กัดเป็นภาษาจีนจนกลายเป็นไวรัลจนได้คำตอบแล้วว่าเพลงไทยเนี่ยดังไปถึงจีนตั้งแต่รุ่นนั้นแล้วแหละครับ
ก็เรียกว่าดูตั้งแต่เด็กจนโตนะครับ แล้วก็จนมีลูกแล้วก็พาลูกมาดูนะครับ ทุกๆคอนเสิร์ตก็จะมาดูพี่เบิร์ดไหมครับใจพี่เบิร์ดครับ สนุกทุกคอนเสิร์ตครับ
ชอบพี่เบิร์ดค่ะ ว่า เพราะว่า เอ่อชอบเบิร์ดตั้งแต่ แรกๆตั้งแต่เริ่มแสดงละคร ชอบมาตั้งแต่นั้นแล้วอะค่ะ ติดตามมาตลอดค่ะ ก็ทั้งหล่อทั้งเก่งทั้งรวยทุกอย่างพร้อม
ครั้งนี้ได้มาดูเบิร์ดถ้าเบิร์ดจัดอีกก็มาดูอีกค่ะ
ไม่ ไม่ทราบว่าปีหน้าจัดหรือเปล่าคะ <laughs> ต้องถามพี่เบิร์ดใช่ไหมคะต้องถาม
ไปดูความหล่อความรวยของพี่เบิร์ดกันได้นะฮะมัลติเบิร์ดเหลือรอบการแสดงอีก สอง รอบคือเสาร์อาทิตย์นี้นะครับเสาร์อาทิตย์หน้านะฮะเป็นรอบที่เพิ่มขึ้นมา เพราะว่าประเมินว่า สอง รอบน้อยไปสำหรับแฟนคลับที่อยากมาท่องจักรวาลธงชัยนะฮะคอนเสิร์ตนี้ก็เป็นความสำเร็จในปีเดียวกันครับกับที่พี่เบิร์ดได้รับรางวัลศิลปินแห่งชาติด้วย ซึ่งเบื้องหลังโชว์ก็มีความพยายามทำให้ร่วมสมัยไปกับเทคนิคคอนเสิร์ตยุคนี้แหละครับ